อาหารเหนือที่เราคุ้นเคยก็หาทานได้ทั่วไป แล้ววิธีการกินของชาวยองต่างจากที่อื่นอย่างไรล่ะคะ
ไม้ใบเดียวไปกินได้แบบตากแดดนะคะตากแดดนี่มันมีแล้วพอสมัยแต่ก่อนเป็นคนเฒ่าเนาะที่เปิ้น
อาหารขึ้นชื่ออย่างแรกของที่นี่นั่นก็คือ
เปิ้นมามีกับแค่หมู
น้ำพริกน้ำผัก มาจากการถนอมอาหารของคนสมัยเก่า เริ่มจากการนำผักกาดจ้อนมาสับและดองเป็นเวลา หนึ่งถึงสาม วัน จากนั้นนำมาเคี่ยวตัดรสด้วยเกลือ แล้วนำไปปรุงรส ก็จะได้น้ำพริกน้ำผักแสนอร่อยออกมาค่ะ ดูของคาวกันไปแล้ว ต่อมาเราก็จะมาดูของหวานกันนะคะ นั่นก็คือข้าวต้มมัดใบเตย โดยเราจะใช้พืชเกษตรกรได้แก่ ใบเตย ถั่วลิสง และกล้วย พร้อมกับข้าวเหนียวเคี่ยวงู มาห่อด้วยใบเตย จากนั้นเราจะนำไปนึ่งเป็นเวลา สามสิบ นาที เราก็จะได้ข้าวต้มมัดใบเตยต้นตำรับจากชาวยองกันแล้วค่ะ
อย่าลืมมาแอ่วบ้านสันตังหลวงกันนักนักเน้อเจ้า